สวัสดีทุกคน ก็กลับมาแล้วกับ แล้วแต่จะรีแอคนะคะทุกคนเย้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 วันนี้มากับ เพลง ใหม่เพลงสับเอ๊ะก็ไม่ใหม่แล้วก็ใหม่แล้วก็ใหม่อยู่เพิ่งปล่อยอาทิตย์นี้เนี่ยแหละเพิ่งปล่อยเมื่อวานนี้เนาะเออก็ กับเพลงที่ เราได้ฟังในคอนเสิร์ตครบรอบสิบปีของ INK WARUNTORN นะฮะสิบปีว่าไม่เท่าตาเห็นแล้วนะฮะ เพลงสุดท้ายของอัลบั้มที่ชื่อว่าเพลงอัลบั้มว่าชื่อว่าโบนะฮะ ที่แปลว่าแบบ เข้มเน้น เน้นเน้นตัวหนาหนาตัวหนาเออใช่ตัวหนามันตัวหนาในคำว่าคือใช้คำว่าโบหนาหนาหนักหนักเข้มเข้มเน้นเน้นเลยเออ นั่นแหละนะคะทุกคนนะคะ วันนี้ก็นะคะมาฟังเพลง เล่าให้ฟังได้นะ ของ INK WARUNTORN ฮะแต่งโดย แต่งเนื้อทำนองโดยเค้กซีเรียสเบคอนนะคะทุกคน ฟังในคอนเสิร์ตแล้วบอกเลยว่าเพลงดีมาก แบบ เพลงแบบ เฮ้ยมันแบบมันเหมือนฟังเพลงแบบยุค เพลงป๊อปสมัยแบบ แบบมิกาลี่เออประมาณแบบเราแบบอยู่แบบ มัธยมอะไรแบบเนี้ยหรือแบบ เป็นเหมือนเพลงเพลงป๊อปเก่าๆเพราะว่าเออนั้นเพลงมันเป็น synth แบบ synth แบบจัดๆด้วย คือดีมากเออเพลงดีมาก คือฟังในตอนฟังใน คอนเสิร์ตมันยังไม่ได้ฟังไม่ได้ยิน sound synth ขนาดนั้นอะแต่แบบพอฟัง audio อะเออฟัง audio ไปแล้วแหละฟัง audio ไปอีกรอบแล้วเออว่าแบบอยากรู้ว่าแบบเพลงแบบ sound ดนตรีจริงๆจะเป็นยัง sound ดนตรีที่เป็น audio มันจะเป็นยังไงเลยนะ เชี่ยโคตรดี คือเอออีกอย่างหนึ่งคือว่าแบบเพลงนี้ก็อิงก็บอกว่าอยากให้เพลงนี้เป็นเหมือนเพื่อนของทุกคน อืมก็ก็ตามชื่อเพลงเนาะ เออ ก็มีอะไร ก็มีแบบ เล่าให้ฟังได้นะจริงๆก็แบบเออก็ เล่าให้ฟังนะเออ <sighs> แล้วก็นั่นแหละมีอย่างหนึ่งที่แบบ เอ้ยซีเรียสเบคอนอย่าแกล้งสิไม่ใช่พี่อิงก็อย่าแกล้งมันสิเออแบบถ้าถ้าถ้าจะ ถ้าแบบจะทำ live action แล้วก็แบบ อ่า collab กันสองวงก็เอาเลยค่ะหนูรอฟังอยู่หรือเออเพราะงั้นก็จะฟังปล่อย audio ด้วยอยู่แล้วแน่นอน live action ปกติของบล็อกก็จะปล่อย audio อยู่แล้วก็จัดมาเลยสิคะหนูอยากฟังหนูอยากฟัง เจ้าของ เอ่อคนแต่งเพลงดีกว่าเออคนแต่งเพลงกับเจ้าของเสียง เพลงนี้โอ้ร้องเพลงด้วยกัน เออจริงๆมันแบบต้องดีมากๆแน่ๆเลยทุกคน เออ แต่แบบเราขอโทษอย่างหนึ่ง <laughs> นี่ตลกมากคือเราอ่ะมันปล่อย เอ็ม วี เมื่อวานตอนเที่ยงใช่ปะแต่เราอ่ะจะไม่ดูก่อนเพราะเราจะเก็บมัน react แล้วเมื่อวานเราไม่ค่อยสบายเว้ย เออเพราะว่าเรานอนดึกนอนแมวน้อยเออ แต่ขอให้ได้มิ้นก่อน <laughs> เราขอโทษ ไม่เดี๋ยวก่อนทำด้วยว่ะรูปอิงอ่ะนั่งบนโต๊ะอ่ะแล้วโต๊ะสีแดงอ่ะเราคิดว่าเอ็มวีอะไรรู้ไหมเราแบบเราแบบเราพูดเราก็ไม่ได้ทำเนี่ยแบบซื่อๆอ่ะแบบซื่อๆปั่นๆด้วยนะมันเราก็เรียกว่าปั่นแหละเพราะว่าเฮ้ยเฮียคิดว่าแบบขอโทษนะทำเนี่ยทำแน่ๆกูอ่ะ นึกว่าเอ็มวีโต๊ะริม <laughs> เราขอโทษ แล้วมันเหมือนจริงๆเว้ยคือแบบเออถ้าแบบเราไม่ได้ดู teaser มาก่อนเราไม่รู้ชื่อเพลงมาก่อนเอาเฮียถ้าแบบไม่ตั้งใจดูชื่อเพลงอ่ะเอาเฮียมันเอ๊ะมันไม่เห็นอิงอ่ะเออคือแบบเอ็มวีริมปะวะ เอ็มวีโต๊ะริมเอ๊ะทำไมอีกเหรอมันหยอกหยอกหยอกเอาเล่นเล่าให้ฟังได้นะโอเคไปกันดีกว่าพูดเยอะแล้วพูดมากไป ไปฟังเถอะไปดู เอ็ม วีกัน เล่าให้ฟังด้วยให้ให้ฟังด้วยไอ้ เล่าให้ฟังได้นะ INK WARUNTORN ค่ะซิงเกิลสุดท้ายในอัลบั้มโบนะฮะ อืมไปกันดีกว่าทุกคน <coughs> อุ้ย แล้วหรอ
ฮัลโหลมึง โสจะปิดแล้วว่ะ
อุ้ย
รวมตัวกันหน่อยไหม
เชี่ย
เพราะฉันได้ยินจากใครเขาพูดมา
อุ้ยเสียใจว่ะแบบ
ช่วงนี้เธอดูแปลกไปไม่พูดจา
นึกถึงเจโบแต่ว่าแบบ ไม่ได้กิน
คล้ายๆว่าเธอเก็บซ่อนรอยน้ำตา
คือความภาษาที่เค้กใช้อ่ะ กับทำนองอ่ะมันเหมือนเพลงแบบ
แค่ฉันได้ฟังก็ห่วงเธอขึ้นมา
จริงๆไม่ได้เพลงป๊อปสมัยเรามันมันมันเป็นป๊อปสมัยพ่อแม่เราเว้ยพ่อเราอ่ะเหมือนเออเรามาป๊อปแดดประมาณนั้นอ่ะเออป๊อปแดดแทนกันเลยเนาะมีความรู้สึกนั้นเลยอ่ะ
นานแล้วที่ไม่ได้คุยกับเธอ ฉันยังห่วงใย
มันคือเพลงป๊อปยุคก่อนเราเกิดอ่ะยุค
เสมอ
เออ
ถ้าหากเราได้เจอ
หากเราไม่ เจอ เจอ
ฉันมีเรื่อง
คงมีเรื่องอยากถามสบายดีใช่ไหม ไม่เจอกันมานานนาน
ยังยิ้มให้กัน
ยังให้กันเหมือนเดิม
แต่ว่า
และ เรา
มัน
ฟ้องว่าเธอ
เธอจะไม่ไหว
ไม่ไหว สบายดีใช่ไหม มันเหมือนโทษจริงๆมาถึงแบบบรรยากาศ
ตามหัวใจ
บรรยากาศเอ็ม วี เออแบบร้านร้านแบบร้านอะเออเป็นร้าน
ฉันไม่ใช่ใครที่ไหน
โต๊ะแดงเนี่ยสิเออ
หากเธอเจ็บช้ำเกินจะแบกไว้
จะแต่ น่ารักอ่ะ
อยากลองเล่าให้ฟัง
ลองเล่าให้ฟัง ได้ไหม
บ้างไหม
อืมก็บอกได้แล้วทุกคน
น แล้วที่ไม่ได้คุย
เศร้าอ่ะ โอ้ได้เจอกันทีก็คือแบบ ร้านก๋วยเตี๋ยวปิด
ฉัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวตอนสมัยเรียนปิดไอ้เหี้ย
เสมอ
ถ้าเธอก็ไม่เจอ ฉันมีเรื่องอยากถาม
สบายดี
อืม
ไม่เจอเธอมานาน
ไปกินร้านอื่นก็ได้แล้วกันน่ะ
ยังยิ้ม
เศร้าอ่ะ
ให้กัน
โอ้ยมาจิ๋ม
แต่
แววตามันฟ้องว่าเธอ
แทบไม่
ไม่
ไหว
ถึงร้านจะมันจะปิด
สบายดีใช่ไหม ให้เธอตอบตาม
หัวใจ
ฉันไม่ใช่ใคร
ที่ใด
หากเธอ
ใช่มันเนื้อแบบทุกอย่างคือแบบ
ปากไว้
ยังเล่าให้กูฟังได้ทุกเรื่องนะเว้ย
ให้ฟัง
คือมันเพลงป๊อปสมัยแบบสมัยก่อนจริงๆอ่ะ เออซาวภาษาอะไรเนี่ยทำนองก็ใช่เลยไม่ได้
หากเธอ
ที่ฉันก็จะ เฮ้ยมีน่ารักว่ะ
เล่าให้
ให้ฟัง ก็ดูแบบ แบบที่เขา acting อ่ะเออน่ารักดีอ่ะ
เล่าให้ฟังได้นะ
เออ
แล้วก็ เหมือนเดิมแหละ
อืมเราก็เหมือนเดิมแหละเล่าให้ฟังได้นะเล่าให้ฟังได้นะก็ก็เหมือนเดิมแหละ เออ แล้วทำไมเราต้องจำ
ด้วยดิทางเดียวกันปะ
เสียงแบบ เสียงบรรยายทุกเพลงของอิงได้หมดเลยวะ จริงของแท้
กูลืมว่ามีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เชี่ยแต่มันยาวว่ะ
มา เดี๋ยวมึงไม่ได้มาว่านอนไม่หลับอีก
เออ
เฮ้ย แต่มันยาวนะมึงจะฟังหรอ
ฟัง
ทำอย่างกับกูไม่เคย เดี๋ยวกูเดินไปส่งก็ได้
โอเค
อืม
คือ เมื่ออาทิตย์ก่อนอะ
เมามาก
เจอคนนั้นเว้ยที่อยู่ห้องสี่อะ
คน
ไอ้อิดอะเหรอ
เออ
ชอบอ่ะ ชอบความรู้สึกนี้เออเวลาไปกินข้าวเพื่อนเลย มึงแบบ เฮ้ยมีมีเรื่องจะเล่าเว้ย เอามาเลย <coughs> อีกรอบนะทุกคนขออีกรอบ แกลองเดาไหมว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน แต่ความรู้สึกแบบ แต่ซอยประมาณนี้มันก็คุ้นๆหมดเลยอะ ก็คุ้นๆเนาะก็เป็นได้หลายย่าน เอ๊ะจะเป็นฝั่งที่ทำงานก็ได้ จะเป็นฝั่ง บ้านเราก็ได้ เออ ก็เป็นได้หมดซอย มันอยู่ในซอยอ่ะ มันเป็นร้านในซอยอ่ะ เออ <coughs> ได้หมดได้หมด โอเคไปดีกว่าทุกคน
ฮัลโหล
ที่ไหนวะ
โสจะปิดแล้วว่ะ
เออ
รวมตัวกันหน่อยไหม
อืม โคตรชอบความรู้สึกนี้เลยอะเออ โอ้เรื่องเล่าง่ายมากเลยอะแบบดีจังแบบ เล่าง่ายๆแต่รู้สึกแบบทุกคนมีความรู้สึกร่วมแหละเออแบบ
เพราะฉันได้ยินจากใครเขาพูดมา
ต้องแบบอะไรแบบนี้ เหมือนกันเออ
ช่วงนี้เธอดูแปลกไปไม่พูดจา
ดูแปลกไปไม่พูดจา
คล้ายๆว่าเธอเก็บซ่อนรอยน้ำตา
อึดอัดอึดอัดอึดอัดเหลือเกิน อยากเล่าอยากเล่า
แค่ฉันได้ฟังก็ห่วงเธอขึ้นมา
ก็ เธอขึ้นมา นานแล้ว
นานแล้ วที่ไม่ได้คุยกับเธอ
ไม่ ได้คุยกับเธอ
ฉันยังห่วงใยเส
ยังคงได้ เสมอ
มอ
เธอได้เป็นมา
ถ้าหากเราได้เจอ
เจอ ฉัน
ฉันมีเรื่องอยากถา
มีเรื่องอยากถา ม
มสบายดีใช่ไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอเธอมา
กันมา นานนาน
นาน ยังยิ้มให้กัน
ยังยิ้มให้กัน เหมือนเดิมน่ารักอ่ะ
แต่ว่าตามันฟ้อง
เราทำไมกูไม่ได้ปิดป้าใบอย่างนี้วะ
ว่าเธอจะไม่ไหว
อ๋อรู้ตัวจริงป้าใบปิดแล้ว
สบายดีใช่ไหม
เศร้าเลย แล้วนางโมกูไปหมดแล้ว
ให้เธอตอบตามหัวใจ
หัวใจ
ฉันไม่ใช่ใคร
ไม่ใช่ใครที่ใด
หากเธอเจ็บช้ำเกินจะแบกไว้
ฉัน ต้องเธอ แบบ อยากจะเล่าให้ฟัง
อยากลองเล่าให้ฟัง
ไว้ไหม
บ้างไหม
เล่าให้พี่อิงฟังได้ไหมคะหยอก เออ บอกเลย นะ ที่ไม่ได้คุยกับเธอ ฉัน
ฉัน
จะ
ยังห่วงใยเสมอ
ได้ เสมอ เธอ
ถ้าหากเราได้เจอ
เราได้เจอ ฉัน
ฉัน
มีเรื่องอยากเธอ
มีเรื่องอยากถาม
กูไม่ได้สนกับมึงแล้วว่ะเออเอออีกแล้วเหรอวะ
สบายดีใช่ไหม ไม่เจอเธอมานานนา
ก็แบบ acting ดีว่ะ acting ไม่เห็นนางเอกยังมีดีมากเลยอ่ะ
นยังยิ้มให้กันเหมือนเดิ
เหมือนเดิ ม
ม
แต่ว่า
แต่แววตามันฟ้อง
ตามันฟ้อง ว่า
ว่าเธอแทบไม่ไหว
เธอ เดินไม่ไหว
สบายดีใช่ไหม
ถึงร้านมันจะปิดนะคะทุกคนก็ยังเล่าให้กูฟังได้นะคะ
ให้เธอตอบตามหัวใจ
โอ้โทรมาดี เออเราพร้อมฟังแกพร้อมฟังเราปะ
ฉันไม่ใช่ใคร ที่ไหน
ไม่ชอบอ่ะเออมากินเอออยู่ด้วยกันมาตลอดเออ
หากเธอเจ็บช้ำเกินจะแบกไว้ อยากลองเล่าให้ฟัง
แต่ยังเล่าให้ ฟังได้ทุกเรื่องนะเว้ยเออ
บ้างไหม ฉันไม่ใช่ใครที่
ใคร ที่ ได้
หากเธอ
ก็อย่างนั้นก็เป็นเพื่อนที่เราเล่าเรื่องให้ฟังได้อ่ะอ่ะ ก็ยังดีได้เป็นเพื่อนเออ
ให้ฟังบ้างไหม
ก็เพลง friend zone แหละแต่ก็แบบแต่เป็นเพลงเป็น
เล่าให้ฟังได้นะ
เป็นโซนที่แบบ
แล้วก็
เรารู้สึกดีอะเราชอบ
เดิมแหละ
อืมเล่าให้ฟังนะแล้วก็เหมือนเดิมแหละ อืมเล่าให้ฟังได้นะทุกคน หรือว่าใครอยากให้เราเล่าให้ฟังก็มาได้ดิมาเลย
เฮ้ยดิ
แต่ก็ไม่มีอะไรอะไรจะเล่าขี้เกียจเล่าเบื่อแล้วเหนื่อย <laughs> จริงๆมันไปเยอะละเบื่อละ
เฮ้ยเติ้ล กูลืมว่ามีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เชี่ยแต่มันยาวว่ะ
เออเล่าเลย
มา เดี๋ยวมึงไม่ได้มาว่านอนไม่หลับอีก
<laughs> เออไม่ได้
แต่มันยาวนะมึงจะฟังหรอ
มองได้มัน มองไม่ออกอีกไม่ชอบไม่ชอบ
ทำอย่างกับกูไม่เคย เดี๋ยวกูเดินไปส่งก็ได้
โอเค
เออ
ปะ คือ เมื่ออาทิตย์ก่อนอะ เจอไอ้คนนั้นเว้ยที่อยู่ห้องสี่อะ
โอ้โหโคตรโคตรแบบ
เออ
ออร์แกนิกสุดมันแบบ เล่าง่ายๆแต่จริงๆภาพแรกที่ฟังเพลงเนี้ยก็รู้สึกอย่างนี้จริงๆเว้ยว่ามันต้องออกมาเป็นแบบแบบนี้อ่ะเออ คือแบบ มันต้องเป็นแบบ เป็นโซนแบบ แบบที่มันแบบ เป็นโซนที่แบบเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนแต่แบบ ก็ยังอยู่ใน friend zone อ่ะมึง รู้สึกว่าแบบเออมันก็จะยังอยู่ใน friend zone แบบต่อไปเว้ยจริงๆแต่ว่าเรารู้สึกไม่เศร้ารู้สึกดีด้วยซ้ำเพราะว่าเออก็อย่างที่อิงบอกแล้วเนาะก็อยากให้เพลงนี้เป็นเพื่อนของของของทุกๆคนเนาะ อืมมีอะไรก็เล่าได้นะอะไรแบบเนี้ยตามชื่อเพลงเนาะ เล่าให้ฟังได้นะอืมก็ตามนี้เนาะก็อัลบั้ม อ่าโบของ INK WARUNTORN ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกคนในสตรีมมิ่ง มีทั้งหมดอืมสิบเอ็ดเพลงถ้าจะจำไม่ผิดนะเพราะว่าไม่ได้กดไล่ดูหมดเลยแต่ว่าคือกดไปฟังแค่เพลงเล่าให้ฟังได้นะเพลงเดียวเออเพราะว่าเพลงอื่นเราก็ฟังกันมาหมดแล้วเออ ก็ไปฟังกันได้ในสตรีมมิ่งนะคะ แล้วก็ไปฟังเพลงนี้เพลงใหม่เพลงสุดท้ายของอัลบั้มปิดท้ายอัลบั้มโบของ INK WARUNTORN นะอย่างเล่าให้ฟังได้นะ ทำนองคำร้องเอ้ยทำนองแล้วเนื้อเพลงโดยเค้กซีเรียสไปก่อนนะคะทุกคนอ่าแล้วก็มารอฟัง live session กันว่า เออจะเป็นตาม spoil หรือเปล่าว่าเออเขาจะมาเขาเหมือนเขาจะใบ้ว่าเออเหมือนอิงก็พูดแบบเหมือนทวิตแบบเออใหญ่ๆว่าแบบเอ้ยเราจะมา collab กันไหมอะไรแบบเนี้ยเอ้ยเราแบบ ฝั่งซีเรียสเบคอนก็รับเหมือนรับคำท้าว่าเอ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรวะเอ้ยเอามาเราเรารอดูปะเราเฮ้ย เราว่ามาแน่ซีเรียสเบคอน กับ INK WARUNTORN INK WARUNTORN X ซีเรียสเบคอนเล่าให้ฟังได้นะมาแน่รอเลย live session เจอได้ ไม่ react บอกเลยขออนุญาตไปฟังคนเดียว โอ้ ขี้เกียจ ขี้เกียจตัดอะ พอดีมันก็ไม่ต้องตัดหรอก บ๊ายบายละ บ๊ายบายทุกคนแล้วแล้วกลับมาใหม่กับแล้วแต่จะรีแอคนะคะทุกคนบ๊ายบาย ปู ปู
เล่าให้ฟังได้นะ
เล่าให้ฟังได้นะ เล่าให้ฟังได้เล่าให้ฟังได้เราก็เหมือนเดิมแหละเนาะเออบ๊ายบายเย้